เรามาฟังพระวจนะที่ทรงพลานุภาพ จากหัวข้อเฝ้าเดี่ยว ของคริสตจักร อาร์ ไอ ซี ซี ร่มเย็นพัฒนาการ สิบเจ็ด โดยอาจารย์เทวิตาโรเจอร์ ศิษยาภิบาล จากข้อพระคัมภีร์ จงแสวงหาพระเจ้า เพื่อจะพบพระองค์ได้ จงทูลพระองค์ ขณะพระองค์ทรงอยู่ใกล้ให้คนอธรรม ละทิ้งทางของเขา และคนไม่ชอบธรรมสละความคิดของเขา ให้เขากลับมายังพระเจ้า เพื่อพระองค์จะทรงพระกรุณาเขา และยังพระเจ้าของเราอีกครั้งหนึ่ง เพราะพระองค์จะทรงอภัยอย่างล้นเหลืออยู่ตลอดเวลา จากพระคำในอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อหกถึงข้อเจ็ด ตอบรับคำเชิญให้ทันเวลา อย่าชะล่าใจครับ พระธรรมอิสยาห์ไม่ได้เป็นเพียงบทกวีที่ไพเราะ แต่ขอให้ลงมือทำโดยเร็ว ผู้เผยวจนะกำลังบอกกับผู้คนที่หลงทางของพระเจ้า ให้เขากลับมา ในขณะที่ยังมีโอกาส มันไม่ใช่คำขู่ให้หวาดกลัว เรื่องนี้เกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้า พระองค์อยู่ใกล้ และพร้อมที่จะให้อภัย แต่คำเชิญมีเวลาที่จำกัด ไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่เต็มใจช่วย แต่ยังเนิ่นช้าเกินไป ใจของเราก็ยังจะแข็งกระด้างมากขึ้น เกี่ยวกับ คำว่าแสวงหาร้องทูล ละทิ้ง และหันกลับ ล้วนเป็นคำกริยาที่แสดงให้เราเห็นว่าการหันกลับมาหาพระเจ้าไม่ใช่เรื่องสบายๆแต่ต้องตัดสินใจ มีการลงมือปฏิบัติยอมจำนนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า จากมุมมองพระคัมภีร์พระคำข้อนี้สะท้อนหัวใจแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า พระคุณเมตตาสำหรับผู้ที่กลับใจ มีนักวิชาการหลายคนกล่าวว่า พระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้า เป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟู พระเจ้าไม่ได้เรียกแต่ละคนใดคนหรือคนหนึ่งคนใด แต่ทรงเปิดกว้าง กว้างสำหรับเรียกทุกคนให้กลับคืนมาสู่ทางของพระองค์ พระคุณนี้ไม่ใช่แค่สำหรับชาวอิสราเอลในสมัยโบราณ แต่สำหรับทุกคนในวันนี้ที่ห่างไกลจากพระเจ้า พระสัญญายังคงอยู่เพียงคุณหันกลับมาหาพระองค์ พระองค์จะทรงให้อภัยอย่างเปี่ยมล้น ไม่ใช่แค่อภัยในอย่างเสียไม่ได้แต่พระองค์ทรงเต็มใจที่จะอภัยแก่คุณ วันนี้ คุณแสวงหาพระเจ้าในชีวิตอย่างไร เรามาใคร่ครวญดู มีความคิดหรือพฤติกรรมใดที่คุณต้องละทิ้งเพื่อกลับคืนสู่พระเจ้าอย่างเต็มที่หรือไม่ในชีวิตของคุณ การรู้ว่าพระองค์ ทรงอยู่ใกล้เปลี่ยนวิธีที่คุณจะเริ่มต้น ในเวลานี้อย่างไรในการปฏิบัติตนแก้ไขปรับปรุงตนเอง พี่น้องครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันขอพรแด่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงอยู่ใกล้ ขอบพระคุณที่ทรงเชิญข้าพระองค์ให้แสวงหาพระองค์ แม้ในเวลาที่ข้าพระองค์หลงทาง ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ตอบสนองในวันนี้ ไม่ใช่ด้วยความลังเลใจ แต่ด้วยความไว้วางใจ ขอทรงสำแดงให้ข้าพระองค์เห็นสิ่งที่ต้องละทิ้ง เพื่อจะได้ติดสนิทกับพระองค์ ข้าพระองค์เชื่อในพระคุณและความเมตตาของพระองค์ ข้าพระองค์ขอรับการอภัยของพระองค์ด้วยใจที่ขอบพระคุณ เต็มเปี่ยมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพี่น้องอธิษฐานแล้วอวยพร ต่อพงพันธ์ของท่านด้วยนะครับใช้การอธิษฐานครั้งนี้เป็นพลังแห่งความรักที่มาจากพระเจ้าสู่ชีวิตจริงของคุณที่จะผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ